สวัสดีจ้ามื้อนี้มาจ้ากินข้าวเช้ากันจ้า ฉายเดียวค่ะหลานหน่อยบ่อยู่ไปโรงเรียนแล้วเออ มื้อนี้ยายอ้วนฉายเดียวเลยจ้าอืมมื้อนี้มีส้มงัวแล้วก็มีดักแด้แล้วมี ตำปลาทูค่ะแล้วก็มีต้มหน่อไม้ค่ะ บ่ได้เฮ็ดเองค่ะซื้อข้าวเหนียวปั้นหนึ่งซื้อมาแค่นี้ค่ะ มากินเนาะเพราะว่าข้าวเหนียวก็บ่ได้นึ่ง <laughs> ตื่นสวย มาเด้อจ้า เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไก่มากินนำกันมาเด้อยายเสิร์ชกินข้าว กินข้าวแต่เช้าจ้ามื้อนี้อ่ะ กินอ่างแต่เช้าเด้อมื้อนี้ เอาเด้อยายไพ ก้อยปลาทูต้มหน่อไม้เด้อ อืมๆเออเหมือนทุกคนอ่ะเพิ่นย่างขายห้าง อืมเอา อืม อืม ปิ้งปิ้งมากเลย ขออนุญาตกินน้ำมันแก้วน้ำงามงาม อ่าง เอฟ ซี อดีตเคยกินเนาะเคยกินแก้วนี้ <laughs> อืมมา มาจ้า ยายขาว ตอนง่วงมามาจอดแน่ถ่ายคลิปอยู่จ้ามาเด้อกินข้าว กินข้าวจ้ามา เออ ถ้าง่วงมามาจอดได้เด้อซื่อๆอยู่ไปรถ อ๋อขายเพิ่นอยู่บอกค่ะ กินข้าว โอ้ยขอโทษกินข้าวอ่าง เอฟ ซี อยู่จ้า <laughs> มาสมว่าลองซิมึงมันได้เป็นบ่เป็นตาแซ่บหรอก หาปักพริกใส่น้ำค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ ไว้แต่ยายอ้วนกลุ่มหน้ากินอย่างเดียว เอามันหนาแล้วนอนก่อน อืม พอแล้วเรียนของมาค่ะค่ะ อืมอืม อืม กลางมาคู่ ต้มมาใหม่ ต้มเองตัวนี้ ข้าวมันเหนียวโพดบ่ กินอีกก่อน แซ่บค่ะมาเด้อค่ะเด้อเอา อืม บ่เอาหลายแนว เอาแต่หน่อไม้ คนทำไม่ชั่วเลยกินอิ่ม <laughs> อืม อืม ใบเตย หืม แข็งเลย แซ่บค่ะ เขาก็เจ้างามอยู่เด้นี่แต่ว่ามันถึง เขาเจ้าปั่นแน่นพอ มาจ้ะมา อืมขนใจเป็นไวๆ ต้มใหม่แซ่บๆก็ไปกินน้ำด้วย ห่อเอา หืม ที่ไก่ อืมอืม ค่ะโอเคค่ะ คลิปหน้าก็กันใหม่เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายอ้วนยายแหนวคนสวยด้วยจ้า จ้าสวัสดีจ้า